สวัสดีครับ ผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะ พามาขอโชคขอลาภนำปู่เนาะครับเนาะ ว่าปู่สิให้ตัวใด งวด วันที่ 1 กุมภาเนาะครับเนาะ ว่าปู่สิให้ตัวใด เดี๋ยวเข้าไปหาปู่นำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้แหน่นะครับเด้อ เข้าไปหาปู่นำกันท่านผู้ชมว่าปู่สิให้ตัวใด ไปรับไปชมนำกันให้เป็นแนวทาง เนาะครับเนาะ งวดมื้อหนึ่งปู่ก็ ตัวรองปู่ก็ให้61ก็บ่เข้าเนาะครับท่านผู้ชมก็หลุดไป เอามารับมาชมนำกัน เดี๋ยวถาปู่แป๊บหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม
มาทางพี่รถ
โอ้
สิโชคก็บ่เหรอ
เดี๋ยวมันดีกำลาไปเลย
อันนี้กำไรเป็นได้ปู่เบิ่งให้แน่
อันงวดนี้
ได้ก็ยังได้หน่อยอยู่คือเก่าอยู่
อันงวดนี้เป็น
ได้หน่อยอยู่คือเก่า
โอ้ยสิบ่ได้ซื้อหลายตัวสิซื้อ
แต่กันก็ว่าสินะความหมายนี่ ไปซื้อเอาไอ้ที่โตเฮาบ่มักเฮาทุ่มตัวนั้นนะแต่มันไหลออกตัวนี้
แม่นอยู่
ตัวนี้กันไว้กันหน้าอยู่นะ
ครับ
ออกตัวกันนี่
เออออกตัวกัน
ได้ก็ได้หน่อย
ได้ก็ได้หน่อยๆค่ะ
นั่นละเอานั่นละให้นาง ผู้ผัวนี่เป็นแต่ได้บ่ล่ะ
ๆปู่เบิ่งดูปู่เป็นตาโชคหมานบ่
แต่ว่าเมียได้อยู่แต่ว่าได้น้อย
แม่นเลย
ว่านี่หลักหมื่นเราอยากยากอยู่เด้เบิ่นหมื่นยากอยู่เด้
แม่นอยู่ปู่
ตา
เบิ่นยากอยู่
เออ
ฮะ
กันเฮาทุ่มหลายเพิ่นว่าถือ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เมื่อมีแต่อันปากกาปู่
บ่มีดวงเนี่ยพ่อผัว
เออ
มีบ่ปู่
บ่เจ้าจะไปซื้อเด้อ
บ่มี ฮะ
เจ้าจะซื้อพี่
บ่ซื้อจังใดปู่ผมซื้อละ62นี่เด้ ผมซื้อละปู่
ลอตเตอรี่ปู่
เนี่ยผมซื้อลอตเตอรี่ไว้ละ62
ว่าเพราะแม่นข่อยบ่อยากให้เจ้าซื้อเด้
โอ้บ่มีดวงเลยบ่ปู่
มันมีก็แต่ว่ามันดักฝืดๆแล้วนะ
นี่เด้ปู่ผมซื้อ62ไว้ อันนี้ผมซื้อ62ไว้อันนี้
เออ
162ผมซื้อไว้
แต่มันดักฝืด
นะครับผมซื้อ162ไว้
เออ
โอ้อยากฝืดติปู่
เออมันจะฝืด อันจะฝืดจังหน่อยอยู่
อืม อยากฝืดติปู่ บ่หมานเลยบ่ครับ
หมานอยู่ทั้งหมานมันก็ฝืดได้ก็ได้แบบยากๆกันนะ
โอ้ยได้ขอแต่ว่ามันได้เถอะปู่
กันว่ากันลงมือ
ขอแต่มันได้ได้น้อยได้หลายผมก็ดีใจดอก อัน
มันบ่ได้ถึงเวลาเฮาปานใดนะ
โอ้ครับ
แต่ผู้เมียนมีอยู่แต่ว่า สมมุติว่ากูเอาจัก50,000ตัวนี้ก็น่าซั่น
ครับ
อืม
มันบ่ออกแหมมาออกตัวกันเฮาสิแหม
ครับ แม่นอยู่ปู่มันก็ถูกอยู่ปู่
แต่ว่า
ได้อยู่หันได้น้อย
อยากอันตัวทุ่มบ่ออกคือว่าหั่นล่ะปู่
อืม
นี่ได้แล้วกูเอาลอตเตอรี่กูให้เบิ่ง
ออกอันออกตัวอัน ตัวหลุยมาถือพุ่นน่ะ
แล้วก็ปู่ได้ลอตเตอรี่แล้วบ่ปู่
ได้5ใบ
ปู่ได้ตัวใด
ตัว54นั่นหลายใบอยู่
โอ้ ปู่มักหาสี่ติ
แต่บ่มักไอ้ตัวใดมันอีกตัวนึงมันก็ต้อง8 3ตัวมันทางหน้า
อันนี้เลขกันอันนี้เลขสูตรคำนวณปู่บ่ปู่
บ่เพิ่นบอก
โอ้เพิ่นบอกติครับ
ว่าตังไปเสีย
นี่เนาะครับเลขปู่เขียนให้ ฟังไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ มักกะตามบ่มักกะผ่าน ได้เนาะท่านผู้ชม นี่เนาะครับ มี954 446เลขบนเนาะครับเนาะ เลขล่างก็มี44
นี่
กับ02กับ26 29เนาะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ ลอตเตอรี่ปูติ ลอตเตอรี่ปูติ โอ้ปูดับตัวปูมัก ปูโอ้มีแต่54
54
54 3ใบ
ก็ ตัวนี้
โอ้มี โอ้ปูมัก54เนาะครับ เลขหน้าเป็น154 154 954โอ้954ปูได้2ใบบ่โอ้บ่แม่นนี่โอ้อันอย่างละใบ
อย่างละใบ
อันนี้คู่อยู่ตัวนี้คู่
คู่มันต้อง8
โอ้มีแต่954 มันแต่954นี่เนาะครับ
อืม
เลขปูนี่เลขบนปูนี่
คัน
954
ที่เขียนตัวนี้มันก็ตัวเดียวกันนะ
ครับ มันแต่954นี่แต่96ไปเดียว
อืม
โอ้954
อืม
ปูได้4ใบติครับ
เอ้ย ไป
เอาบัด26ปูบ่มากกว่าปู
บ่ได้ก็ซื้อใต้ดินแล้ว
โอ้ย โอ้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ว่าสิอยากได้ก็มาเบิ่ง
เลขปูซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว954ปูซื้อไว้ได้4ใบเนาะครับท่านผู้ชม อันนี้เลขบนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ954กับ446เลขล่างปูกับ44กับ02 26 29เนาะครับท่านผู้ชม ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะเสี่ยงโชคซื้อลอต หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมเขียนเอาปู เขียน ปูยังสิหาซื้ออยู่บ่ปูหาสี่ปู
อัน สิซื้อแต่ใต้ดินแล้วอะ ซื้อใต้ดิน ก็สิซื้อตัวละ200เลข3ตัว
โอ้ครับ
นอกนั้นก็สิตัวละหมื่นละหมื่นก็เบิด5,000
บางอันว่าสิบ่ซื้อก็ยังหมดงวดละพันกว่าอยู่ได้ปู ผมว่าสิบ่ซื้อก็ได้ มันบ่ใครมักนำกับเจ้าแม่ปูเลขจักเป็นได
ลางเที่ยมื้อลางเที่ยจนเลขสิออกเพิ่นก็จังมาบอกเราเดะ
ครับ
เลขออกว่าผู้ใดเขาสิมาขายล่ะ
ก็มื้อเลขออกมันบ่ทันเนาะ
แม่น
อืม
ปู
แบบว่าลางคนก็ขายอั่นจั่งสิออกมื้ออื่นจั่งซี้มื้อนี้เขามาขายแล้วมื้ออื่นเขาก็บ่ขายจั่งซี้ก็มี
เออเขาก็กันเขาคือกัน
ครับ มื้อสุดท้ายมันเลขกันหลายๆเนาะ เลขกัน ลางเจ้าก็เทื่อละ15 16ตัวก็มีเลขกัน
มันกันหลาย
ครับ แต่บ้านผมมันยังกันหลาย
อืม
เลขมาขนาดเลขหลายๆเจ้าเดะนี่ หลายเจ้ามือที่บ้านผมก็ยังกัน
แต่ว่านี่คันสมมุติว่าอยู่ในนี่เขาเจ้าก็มาปล่อยคักคือกันเดะเลยตรงกัน
มาหัดท่านได้มาพี่ติค่ะ
ปูยังสิหาซื้ออยู่ อันนี้เด้ปูบ่เอาบ่อัน
ไหน
อัน62ข้างล่างนี่ปู่บ่มักบ่
ซื้อเบิด
อ๋อครับ
ซื้อไว้ตัวละหมื่น ยังก็400
โอ้วันนี้ซื้อลอตเตอรี่วันนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะปู่
บ่ ซื้อแต่ซุมมัน ซื้อแต่3ตัวที่ได้3ตัว
อันนี้เลขกันของผมนี่ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้อัน ซื้อของผมนี่มันเป็น62เนาะ ของผมอันนั้นเป็น62
คันซื้อ62ก็ซื้อ92นำ
ครับนี่ของผมมันเป็นอัน 162ของผมนี่
มันหัวหันหัวขึ้นติปู
ของผมเป็น162ผมซื้อลอต
แต่ว่านี่บอกเด้อ6กับ9ตัวเดียวงวดบ่หันน่ะขี้ทูบตกลงอันที่บอกกันแหม
จ้ะ
ครับ
ขี้ทูบตกลงมันนั่นเป็นอันนั้นแต่วันนี้บ่ขึ้นให้ วันนี้บ่มีฮอดธูปเสี่ยงทายก็เลยบ่ได้
ปู่ไปในเมี่ยงบ่มื้อเช้านี่
ว่าไปซื้อนี่ของบ้านหลาน
อ๋อครับ
ทางสวนบ้าน
ในบ้านนี่บ่ครับ
สวนบ้านทางไอ้ส้มไอ้นั่น ใกล้บ้านไอ้ส้มหมดก็เยาเรียนนั่นละ พี่น้องกันนั่นล่ะก็ได้
อืม โอ้ เฮียนนั่นน้องใหญ่เรื่องบ่แม่นบ่ แม่นบ่ ร้านขายของมุมผมมีแต่น้องใหญ่เหลิง
อืมอย่าลืม
อุทิศ
แม่นบ่ครับ
อุทิศ
อืม
อุ่นแม่ส่วนบ้านนั่นแม่
เออนั่นล่ะส่วนบ้าน
อุทิศซื้ออุทิศ
อืมครับ ปู่ไปหาซื้อธูปซื้อเทียนติครับมื้อเช้านี่เพราะว่าผมมามื้อเช้าบ่พ้อนะ
ไปซื้อเทียนซื้ออันนั้นมา ซื้อแฟบ
เอาแฟบ
คือว่าในหอซักนี่มันนั่น มันหลายองค์มันบ่ล่ะ
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้ผู้นี้ได้ก็สิเทียมมันสิหมุนเวียนกัน
อ๋อครับ
มันห่อน้อย
โอ้หมุน โอ้แฟบก็
ก็เลยไปซื้อห่อใหญ่มาไว้
โอ้แฟบก็ได้ซื้อบ่ปู่
ซื้อแต่ว่าสบู่บ่ได้ซื้อยาสีฟันบ่ได้ซื้อ
อ๋อ
ซื้อแต่แฟบ
แฟบโอ้แฟบก็ได้ซื้อ
คือว่าลางเทื่อมันเข้ามาสิมันก็หลายองค์เนาะ
หลายองค์เวียนกันติครับ
นั่นแหละ ให้เขาเจ้าไป เรามีเงินเราก็ซื้อมาไว้ของเรานำ
อ๋อครับ
คือว่าโยมสิจะใส่เบิดมันก็บ่ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ครับ
ก็แล้วแต่เขาเจ้าแล้วแต่เขาเจ้าสิใส่ให้เราบ่ได้เรียกร้อง
ครับแม่นอยู่ครับ แล้วแต่เพิ่นศรัทธาเนาะปู่เนาะ
นั่นน่ะ แต่กี้ คนนั้นมาก็มีนั่นบ่ในขาดบ่อันนี้ก็มีเจ้าภาพกาแฟก็เจ้า ก็ดีไปจังนึง
อ๋อครับ นี่เนาะครับเลขปู่ให้
ว่าสินำตัวละ200ไว้เด้
ครับ <laughs> เลข3ตัวนี่บ่ปู่อ๋อเลข3ตัว
บาดนี้มาไล่ซุมนี้อีกบาดนี้บ่โดน
954 ครับ
ที่โตก็
ครับ954กับ446เลขล่างกับ 44
ทั้งล่างทั้งบนนี่อีกที่ปู
บ่ซื้อบนเด้อซื้อ
002
บ่ตัดท้ายเลย
2629เนาะครับท่านผู้ชม
เลขบน
โอ้ยจังแล้ว
ซื้อแต่3ตัวทิ่มไปเลยได้ก็ได้
นี่นะครับเนาะเลขปู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ สวัสดีครับ